ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ สักคลิปเลยอะ สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะจากพี่สมเพียรค่ะพี่กบก็สวัสดีคุณทานตะวันนะคะ
ใจ วันที่ยี่สิบหกมันถึงวันจันทร์นี่
และสวย ทิติพรไม่บอกค่ะความลับโอเคสุชานันท์โสดและสวยมาก อี จากป้าโมนะคะสวัสดีพี่สมเพียงจากพี่กบค่ะ จับไม้จับมือกันได้เลยนะคะแต่วันนี้ รายได้นะคะแต่เหรียญไม่ขึ้นเฉยๆเนี่ย แต่ลองเอาโทรศัพท์คนอื่นดูว่ามันมีโฆษณาแปะไหมมี พัชรีแก้วอาสานะคะคนสวยจาก แดนศรีสะเกษนะคะสวัสดีค่ะพี่สมเพียงอินปายินดีต้อนรับนะคะพี่ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่กบสวัสดีคุณทิติพรค่ะมาส่งกำลังใจขอบคุณมากนะคะผู้จัดการ ขอบคุณ จุดศูนย์สี่เซนแบบนี้ค่ะทุกวัน แต่เริ่มตั้งแต่เมื่อวานไม่มีเลย มันแปลกคือวันนี้ก็ไม่มีไม่มี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใจใจมันนี่มันนี่ค่ะ พี่กบค่ะสวัสดีน้องกบ จากยายหงค่ะสวัสดีแม่วันจากน้องส้มค่ะมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้ค่ะพี่ทิฟฟี่คลิปใจนะเกิดปัญหาคือว่าเยอะเลยจ้ายังยังยังค่ะป้าออยบอกว่ายังนะคะน้องปูพี่ยังไม่ผ่านจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะน้องหยีบอกนะคะสวัสดีค่ะคุณสุกัญญาประโมทักทาย คุณครูสุกัญญาหรือว่าพี่สุนะคะสวัสดีน้องปูค่ะจากพี่มาช่วยดูมาช่วย support แต่ว่าเหรียญไม่ขึ้นเลย คุณแมมคุณแมมไก่ย่างสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณที่มาเยี่ยมบ้าน มาเป็นข้างล่าง โอนอัวช่วงนี้โอนอัวค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา อ่า พี่ตันนะคะ ถ้าว่าโทรศัพท์ไม่อัปเดต Facebook ไม่อัปเดตก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าอัพมันอัปเดตอัตโนมัติเนาะน้องวงจันทร์แซ่กือเนี่ยตอนนี้ก็เจอปัญหาเหมือนกัน แต่เขาไม่ขึ้นแจ้งว่างดซักเครื่องนี้อัปเดตอัตโนมัติรับเด็กแล้วนะคะ ได้เลยค่ะน้องหยีเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่กบจากน้องเก่งนะน้องส้มนะคะสวัสดียายหงจากน้องเนมค่ะสวัสดีพี่กบจากน้องปุ๊สวัสดีน้องเก่งจากยายหงค่ะสวัสดีน้องหยีจากน้องส้มสวัสดีค่ะเจเคนมุกดาหารขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจเจเคนค่ะเหรียญหนูไม่ขึ้น <laughs> หนูก็เลยมาเล่าแบบเสียงดัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเจใจนะคะสวัสดีพี่วันค่ะ สวัสดีป้าจากน้องปุ๊นะคะพี่วันกำลังรับชมค่ะสวัสดีเป็นเออ พอมีแบบ ไม่ใช่คนไม่ดูนะเพื่อนๆก็เข้าไปดูไปซับมากเลยค่ะวันนี้มีแม่ แม่ อืมแม่ติ๋มศิริลักษณ์ภูจอมใจแล้วก็คุณแหม่มค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจอ๋อเพลงมาขึ้น ป้าอ้อยผ่านหรือยังคะ รอการแจ้งเตือนทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่แจ้งมา ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถดูคลิป ให้พี่ปูอัสดงได้นะคะ ว่างๆก็แวะเยี่ยมบ้านทุกคนนะ พี่กิตพันธ์บอกว่ายังครับสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะจากพี่กบนะคะสวัสดีพี่กบ จากน้องเนม ป้าพาขวานป้าอะไร ไม่รู้จะเช็คยังไง น่าจะรอ สวัสดีค่ะพี่ ตอนนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝน ป้าอ้อยผ่านหรือยังคะพี่วัน เป็นกำลังใจให้ แม่ลำไยเนาะสวัสดีค่ะคุณแมมจากน้องปุ๊นะคะ มาส่งกำลังใจจ้า ยายหงสวัสดีจ้าป้าอ้อยนะคะผ่านยังเจ้าของช่องผ่านแล้วค่ะ ใจผ่านแล้วค่ะป้าอ้อยใช้คำแทนตัวเองว่าพี่ใจนะคะ สวัสดีจ้าป้าอ้อยยินดีต้อนรับนะคะ ป้าอ้อยผ่านหรือยังคะมั่นใจนะคะ นานิว สุชานันโสดมากโอ้โหโสดมากครูยิ่งโสดเลยค่ะ โสดและ I love you ด้วย โอ้ยจะทำยังไงดีเนาะลดลงมาหนึ่งประมาณหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญไม่ขึ้นด้วยค่ะ อ่าปกติใจจะลงคลิปยาวประมาณ สี่ถึงมิตรหมายอันดีนะคะพี่ซูขอบคุณนะคะขอให้พี่ซูปังๆเช่นกัน ทุกๆคนเลยนะคะที่ตีพรคิดถึงครูดวงใจมากดีมากลูกเม้นมาอีกเยอะ พอร์ตให้ทุกอย่าง แอปนี้สวยค่ะป้าลองใช้ดู คุณครูสุกัญญาที่มาให้กำลังใจนะคะหน้าเต็มจอเลยค่ะ นิ่ง นิ่งมาก สวัสดีค่ะป้าอ้อยชัยบุตรสวัสดีนะคะกอดกอดกอดนะคะ เพลงมาร์เสียงดังนะคะพอดีกำลังจะเลิกเรียน ขอปิดเสียงค่ะพี่วันนะคะ สวัสดีคุณทานตะวันจากพี่กบค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ คุณแหม่มสามารถก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถดูคลิป ให้พี่ปูอัสดงได้นะคะ ว่างๆก็แวะเยี่ยมบ้านทุกคนได้ อะไร ไม่รู้จะเช็คยังไง น่าจะรอ สวัสดีค่ะพี่ค่ะยายหงสวัสดีจ้าปสี่ทับเก้าเลยนะ เป็นรหัสกันมาเพิ่มพลังบวก
ถ้ายังไม่อยากไปช่วงนี้มาถึงหกโมงนะคะ
ยายเอียดใจขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเสียงดังมาก แล้วก็ครบเวลาแล้วขอบคุณทุกคน มิตรหมายอันดีนะคะ พี่ซูขอบคุณนะคะ ขอให้พี่ซูปังๆเช่นกัน ทุกๆคนเลยนะคะที่ตีพรคิดถึงครูดวงใจมากดีมากลูกเม้นมาอีกเยอะมาช่วยดูมาช่วย support แต่ว่าเหรียญไม่ขึ้นเลย คุณแมม คุณแมมไก่ย่างสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมบ้าน มาเป็น น้องเนม สวัสดีค่ะ น้องเก่งสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่ใจ